ตรงข้างนอกเขานี่ก็จะมีมุมถ่ายรูปนะคะ นี่เธอมีมะม่วงด้วย น่ารักนะเนี่ย พี่บีกำลังนั่งรอกาแฟอยู่ เปิดทุกวัน นี่ได้มาแล้ว วันนี้เราสั่งลาเต้นะ ชื่นใจ กินกาแฟไป ทายาหม่องเซียงเพียวอิว ในตำแหน่งที่เราถูกยุงกัดมา